สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป่องไปสู้ขู่สุขคนจ้ะวันนี้พอก็ช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากินตำถาดจ้ะพี่น้องแบบเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า มา ก่อนสิไปกินกันจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุขคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ลงมือจวดๆกันเลยจ้ะ เบิ่ง มีปลาหมึกพี่น้องมีกุ้งจ้ะ แล้วก็จะมีไข่มีแคบหมูจ้ะพี่น้องจ้ะผักกระถินจ้ะ แล้วก็ต้นผักบุ้งอ่อนจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็ผักสลัดคอจ้ะไปลงมือกินกันเลยจ้ะคำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้อง อุ้ยใส่บักพริกแบบหลายจ้ะ น้ำลายแตก อืม อืม ใส่บักพริกสามสิบหน่วย ไข่พี่น้อง อืม แม่กับปูน้ำหอม ปูหนึ่งพี่น้อง อืม อืม งามงามพี่น้อง อืม ฝนสิตกละ แฟนคลับขอมาเนาะจ้ะ ว่าตำถาดแต่ว่าซั่น จัดให้เลยพี่น้อง บ้าไปเลยว่าลงหลายมือคัก อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้ะ อืม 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 โอ้ย หมดใจพี่น้อง บ่สดปานใด ซื้อมาใส่ตู้ไว้ หลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าลืมข้าวแล้วพี่น้อง อืม เผ็ด ออกหูแล้วพี่น้อง เผ็ด อืม ส่งท้าย บ่เบิดจ้ะพี่น้อง อร่อยแล้วพี่น้องจ้า วันนี้สาวปลาขอลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ากับสวัสดีจ้า